ทุกชีวิตจิตวิญญาณน้อมกราบขอขมากรรมตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ
และทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกชั้นทุกภูมิ
ทุกชั้นทุกภูมิ
ที่พ่วงพันสัมพันธ์
ที่พ่วงพันสัมพันธ์
มากับเหล่าข้าพเจ้า
มากับเหล่าข้าพเจ้า
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อความสว่างไสว
ต่อความสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
และการมีส่วน
และการมีส่วน
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความเครียดแค้นชิงชัง
ความอาฆาตพยาบาท
ความอาฆาตพยาบาท
การตั้งจิตอาฆาต
การตั้งจิตอาฆาต
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
พันธสัญญา
พันธสัญญา
สัจจวาจา
สัจจวาจา
ข้อผูกมัดทางใจ
ข้อผูกมัดทางใจ
ที่เคยให้ไว้
ที่เคยให้ไว้
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
คำสัญญิงสัญญา
คำสัญญิงสัญญา
ที่เคยให้ไว้
ที่เคยให้ไว้
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ขอสละถอดถอน
ขอสละถอดถอน
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
หลงปรารถนาเอา
หลงปรารถนาเอา
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
สัมผัสธรรมารมณ์
สัมผัสธรรมารมณ์
กามคุณทั้งหลาย
กามคุณทั้งหลาย
การเป็นการอยู่
การเป็นการอยู่
การใช้ชีวิต
การใช้ชีวิต
พี่น้องวงวาน
พี่น้องวงวาน
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรธิดาทั้งหลาย
บุตรธิดาทั้งหลาย
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในกายธาตุจิตธาตุ
ในกายธาตุจิตธาตุ
ในสรรพสิ่งทั้งหลาย
ในสรรพสิ่งทั้งหลาย
ในสติสมาธิ
ในสติสมาธิ
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
ในปัญญาทั้งหลาย
ในปัญญาทั้งหลาย
แม้แต่การตั้งเอา
แม้แต่การตั้งเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ที่หลงตอกย้ำมา
ที่หลงตอกย้ำมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในคติทั้งหลาย
ในคติทั้งหลาย
อคติทั้งหลาย
อคติทั้งหลาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ในกรรมหนึ่งกรรมใด
ที่ได้เคยปฏิเส
ที่ได้เคยปฏิเสธ
จาบจ้วงล่วงเกิน
จาบจ้วงล่วงเกิน
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
ปฏิฆะปรามาส
ปฏิฆาปรามาส
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
วิพากษ์วิจัยวิจารณ์
วิพากษ์วิจัยวิจารณ์
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
แห่งองค์พุทธะ
แห่งองค์พุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
เหล่าพระโพธิสัตว์
เหล่าพระโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
มหาโพธิสัตว์
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระมหาปัจเจกพุทธเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยบุคคล
พระอริยบุคคล
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่ได้ล่วงเกิน
ที่ได้ล่วงเกิน
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
อันไม่เหมาะไม่ควร
อันไม่เหมาะไม่ควร
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ต่อครุครูบาอาจารย์
ต่อครูครูบาอาจารย์
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
วัดวาศาสนา
วัดวาศาสนา
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่ได้ล่วงเกิน
ที่ได้ล่วงเกิน
ต่อทรัพย์สมบัติ
ต่อทรัพย์สมบัติ
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ต่อสถานที่ทั้งหลาย
ต่อที่อยู่อาศัย
ต่อที่อยู่อาศัย
ต่อปัจจัยสี่
ต่อปัจจัยสี่
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
ของบุคคลอื่นทั้งหลาย
สร้างความวิบัติ
สร้างความวิบัติ
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความทุกข์ยาก
สร้างความทุกข์ยาก
ต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
ต่อบุคคลอื่นทั้งหลาย
ต่อมนุษย์ทั้งหลาย
ต่อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ที่ล่วงละเมิดล่วงเกิน
ต่อบุคคลต้องห้าม
ต่อบุคคลต้องห้าม
สถานที่ต้องห้าม
สถานที่ต้องห้าม
สิ่งของต้องห้าม
สิ่งของต้องห้าม
อันสืบเนื่อง
อันสืบเนื่อง
จากองค์มหาบารมี
จากองค์มหาบารมี
หรือสิ่งใด
หรือสิ่งใด
ที่ผิดศีลผิดธรรม
ที่ผิดศีลผิดธรรม
เข่นฆ่าทำร้ายทำลาย
เข่นฆ่าทำร้ายทำลาย
จองจำทั้งหลาย
จองจำทั้งหลาย
กักขังทั้งหลาย
กักขังทั้งหลาย
นวงเหนียวก็ตาม
นวงเหนียวก็ตาม
สัพพดวงจิตทั้งหลาย
สัพพดวงจิตทั้งหลาย
ให้ขาดอิสรภาพ
ให้ขาดอิสรภาพ
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
มิให้มีส่วน
มิให้มีส่วน
ในสิ่งที่ดีงาม
ในสิ่งที่ดีงาม
ในองค์มหาบารมี
ในองค์มหาบารมี
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เคยกีดกันขัดขวาง
ที่เคยกีดกันขัดขวาง
ต่อการเสียสละ
ต่อการเสียสละ
ต่อการบวชทั้งหลาย
ต่อการบวชทั้งหลาย
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ได้ทะเลาะเบาะแว้ง
ที่ได้ทะเลาะเบาะแว้ง
หลงขัดแย้ง
หลงขัดแย้ง
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เบียดเบียนทำร้ายทำลาย
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ในครอบครัวทั้งหลาย
ในครอบครัวทั้งหลาย
ในสามีภรรยา
ใน ในสามีภรรยา
ในลูกหลานบริวาร
ในลูกหลานบริวาร
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ในหมู่ชนทั้งหลาย
ในหมู่ชนทั้งหลาย
ในศาสนาทั้งหลาย
ในศาสนาทั้งหลาย
ในชาติบ้านเมืองทั้งหลาย
ในชาติบ้านเมืองทั้งหลาย
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้น้อมนำวาสนาบารมี
ได้น้อมนำวาสนาบารมี
ที่ได้รับประทานมา
ที่ได้รับประทานมา
จากองค์คุณทั้งหลาย
จากองค์คุณทั้งหลาย
มาใช้ในทางที่ผิด
มาใช้ในทางที่ผิด
ในการสนองกิเลส
ในการสนองกิเลส
ทั้งของตนเอง
ทั้งของตนเอง
และบุคคลอื่น
และบุคคลอื่น
ไม่ตรงต่อพุทธประสงค์
ไม่ตรงต่อพุทธประสงค์
ในการปรงการวาง
ในการปรงการวาง
ในการโปรดสรรพสัตว์
ในการโปรดสรรพสัตว์
นำพาสรรพสัตว์
นำพาสรรพสัตว์
ให้หลงยึดหลงติด
ให้หลงยึดหลงติด
หลงไหลเพลิดเพลิน
หลงไหลเพลิดเพลิน
ในโลกิยะวิสัย
ในโลกิยวิสัย
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
การเป็นการอยู่ทั้งหลาย
การเป็นการอยู่ทั้งหลาย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
เคยใช้อำนาจจิต
เคยใช้อำนาจจิต
ตบะฌานญาณ
ตบะฌานญาณ
ฤทธิเดชคุณวิเศษ
ฤทธิเดชคุณวิเศษ
สร้างไสยศาสตร์
สร้างไสยศาสตร์
เล่ห์กลมนต์ดำ
เล่ห์กลมนต์ดำ
สะกดดวงจิต
สะกดดวงจิต
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ให้เป็นข้าทาสบริวาร
ให้เป็นข้าทาสบริวาร
หรือกดขี่ข่มเหง
หรือกดขี่ข่มเหง
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
ทดลองทดสอบ
ทดลองทดสอบ
ในฤทธิเดชทั้งหลาย
ในฤทธิเดชทั้งหลาย
ในอำนาจทั้งหลาย
ในอำนาจทั้งหลาย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้ล่วงละเมิด
ได้ล่วงละเมิด
ในสมบัติของสงฆ์
ในสมบัติของสงฆ์
ในของสงฆ์ทั้งหลาย
ในของสงฆ์ทั้งหลาย
เอามาเป็นของตน
เอามาเป็นของตน
ในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
ในยุคหนึ่งการใดก็ตาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่เคยกีดกันขัดขวาง
ที่เคยกีดกันขัดขวาง
ต่อการเกิด
ต่อการเกิด
ต่อการจุติ
ต่อการจุติ
ของสรรพดวงจิตทั้งหลาย
ของสรรพดวงจิตทั้งหลาย
ของผู้มีบารมีทั้งหลาย
ของผู้มีบารมีทั้งหลาย
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
ที่ไม่เหมาะไม่ควรไปแล้ว
ที่ไม่เหมาะไม่ควรไปแล้ว
จะรู้ก็ตาม
จะรู้ก็ตาม
หรือไม่รู้ก็ตาม
ไม่รู้ก็ตาม
กรรมดีก็ตาม
กรรมดีก็ตาม
กรรมกลางๆก็ตาม
กรรมกลางๆก็ตาม
กรรมไม่ดีก็ตาม
กรรมไม่ดีก็ตาม
ที่กระทำไปแล้ว
ที่กระทำไปแล้ว
หรือให้บุคคลอื่นกระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย
หรือให้บุคคลอื่นกระทำ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
ต่อองค์คุณทั้งหลาย
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอประกาศสละ
ขอประกาศสละ
ยุติกรรม
ยุติกรรม
ยกโทษ
ยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ที่ได้เคยล่วงเกิน
ได้เคยเบียดเบียน
ได้เคยเบียดเบียน
ต่อเราข้าพเจ้า
ต่อเราข้าพเจ้า
จะไม่ขอเอาคืน
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ